ครับผมพี่น้อง FC ครับ ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกมาว่าลูกสูบถ้ามันหลวมด้านข้างอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะหลวมด้านข้างอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับและนะครับการที่ลูกสูบหลวมด้านข้างแบบนี้นะครับถ้ามันมีแสงลอดด้วยนะครับมีแสงลอดเข้ามาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีแสงลอดนะครับด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยนะครับเขาบอกมาว่าคว้านไม่ผ่านเชื้อสูบไม่ผ่านนะครับทุกท่านนะอย่าไปฟังอย่าไปเชื่อนะครับถือซะว่าคอมเมนต์นั้นรู้ไม่จริงก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะอันนี้เสื้อสูบของใหม่เลยนะครับเสื้อสูบใหม่ลูกใหม่เลยนะครับนี่นะของใหม่นะครับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ลูกสูบมันจะขยับซ้ายขวาได้นะครับเพราะว่านะครับเพราะอะไรนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ เพราะว่านะครับลูกสูบเนี่ยนะครับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยนะครับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันไม่มีกระโปรงเหมือนด้านบนกับด้านล่างนะมันไม่มีกระโปรงลูกสูบมาบังคับลูกสูบนะครับมันไม่ได้กลมมาลูกสูบมันเป็นทรงกระบอกนะครับทรงกลวยนะครับผมใช้ภาษาผิดนะเป็นทรงกลวยชายกระโปรงมันจะบานออกพอชายกระโปรงมันบานออกเวลาเราเอาไฟฉายมาส่องนะครับมันจะส่องไม่ผ่านขึ้นมาเพราะว่าชายกระโปรงมันไปปิดรูแสงอยู่และมันจะขยับบนล่างไม่ได้เพราะว่าชายกระโปรงเป็นตัวบังคับชายกระโปรงโตกว่าหัวลูกสูบนะครับแต่ด้านข้างมันไม่มีอะไรมาบดมาบังแล้วก็ มันไม่มีอะไรมาบังคับเลยดังนั้นลูกสูบมันจะขยับซ้ายขวาได้เป็นเรื่องปกติแต่บนล่างมันจะขยับไม่ได้นะครับทุกท่านอันนี้ให้เข้าใจตามนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ ไปดูช่องอื่นหรือว่าไปดูเม้นอื่นมานะครับบอกมาว่าเสื้อสูบคว้านมาไม่ผ่านบ้างละเพราะว่ามันมีแสงลอดด้านข้างนะครับลูกสูบมันขยับซ้ายขวาได้นะครับ เป็นที่คว้านหลวมเกินไปนะครับอันนี้ไม่ใช่ไม่จริงแล้วล่ะนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้นะครับเสื้อสูบใหม่เลยนะครับเสื้อสูบเบิกใหม่เลยไม่ว่าจะเป็นของแท้ของเทียมนะครับหรือว่าไปคว้านมามันก็จะเป็นเหมือนกันหมดก็คือมีแสงลอดด้านข้างขยับซ้ายขวาได้นะครับสำหรับลูกสูบครับพี่น้อง FC ครับ